ตอนนี้เนี่ยทางด้านของวัคซีนที่พร้อมใช้ที่สุดนะคะ ก็คงจะเป็นทางไฟเซอร์ค่ะ ล่าสุดเนี่ยอังกฤษนะคะ ก็มีการอนุมัติแล้วค่ะว่าจะใช้วัคซีนโควิด -19 ของบริษัทไฟเซอร์นะคะ ฉีดให้กับประชาชน 20 ล้านคนด้วยกันค่ะ เรื่องนี้นะคะก็รายงานโดย BBC นะคะเขารายงานว่าประเทศอังกฤษเนี่ยถือว่าเป็นประเทศแรกในโลก ที่อนุมัตินะคะให้ใช้วัคซีนโควิด -19 กับประชาชนโดยทั่วไปได้แล้วค่ะ วัคซีนนี้ถือว่าเป็นวัคซีนที่ทางไฟเซอร์เขาร่วมกับ BioNTech นะคะร่วมกันพัฒนาขึ้น ซึ่งรัฐบาลของอังกฤษเนี่ยก็สั่งซื้อเอาไว้แล้ว 40 ล้านโดส ด้วยกันเพื่อที่จะใช้กับประชาชน 20 ล้านคนนะคะ คือ 1 คนก็จะต้องใช้วัคซีน 2 ครั้งนะคะในการฉีดค่ะ หน่วยงานกำกับดูแลยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพของอังกฤษหรือว่า MHRA นะคะก็ระบุบอกว่าวัคซีนโควิด -19 ของไฟเซอร์ที่ร่วมกันพัฒนากับ BioNTech เนี่ยสามารถที่จะป้องกันโควิด -19 ได้ 95% อย่างที่เขาออกมาประกาศก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ถือว่าในระดับนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ถึง 100% ก็ตาม แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญคุณหมอหลาย ๆ ท่านก็ออกมาบอกแล้วนะคะว่ามันก็เพียงพอแล้วแหละที่จะฉีดให้กับประชาชนได้นะคะสำหรับความปลอดภัยที่มีถึง 95% ด้วยกันค่ะ ตอนนี้นะคะอังกฤษก็เลยสั่งซื้อวัคซีนเอาไว้แล้ว 40 ล้านโดสด้วยกันค่ะ โดยวัคซีนก็ผลิตพร้อมใช้นะคะ ก็จะผลิตก่อน 10 ล้านโดสในเร็วๆนี้นะคะ โดสแรกก็จะนำออกมาฉีดได้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วค่ะ โดยกลุ่มแรกเลยที่จะฉีดให้ก่อนนะคะ ก็คือกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงอย่างเช่น เจ้าหน้าที่บ้านพักคนชรานะคะ หรือว่าบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งถือว่าเป็นด่านหน้าในการรับมือกับโควิด -19 นะคะ วัคซีนนี้ค่ะจะถือว่าเป็นวัคซีนชนิดแรกในโลกที่นำออกมาใช้ได้จริง แล้วก็เร็วที่สุดนะคะ ด้วยการใช้เวลาในการพัฒนาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10 เดือนด้วยกันค่ะ ผ่านขั้นตอนต่างๆมานะคะ วัคซีนดังกล่าวถือว่าเป็นวัคซีนที่พัฒนาขึ้นด้วยวิธีการที่เราเรียกกันว่า mRNA นะคะ โดยใช้รหัสพันธุกรรมของไวรัสโควิด -19 บางส่วน มาฉีดเข้าสู่ร่างกายให้ร่างกายเนี่ยได้มีการเรียนรู้แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันนะคะ เพื่อให้ไปต่อสู้กับไวรัสจริงๆได้นะคะ วัคซีนที่พัฒนาด้วย mRNA นี้ค่ะไม่เคยได้รับอนุมัติให้ใช้ในมนุษย์มาก่อนนะคะ แต่ว่ามีการผ่านเชิงทดลองคลินิกกับมนุษย์มาแล้วก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะถือว่าเป็นความท้าทายเหมือนกันนะคะ เพราะว่า จุดที่เป็นข้อกังวลของไฟเซอร์เนี่ยคือเขาระบุนะคะว่าจะต้องเก็บในที่ที่อุณหภูมิต่ำถึง-70 องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็จะต้องขนส่งใน กล่องน้ำแข็งแห้งนะคะ ที่สามารถที่จะเก็บเอาไว้ในตู้เย็นได้เพียงแค่ 5 วันเท่านั้น ตอนนี้ทางบริษัทเขาก็มีการพัฒนากล่องที่เป็นกระเป๋าสำหรับเก็บวัคซีนโดยเฉพาะเลยนะคะ เพื่อที่จะใช้ในการขนส่งวัคซีนชนิดนี้ก็ผลิตออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือความคืบหน้าด้านของสหราชอาณาจักรนะคะ แต่ว่าอย่างไทยก็รออีกยาวๆอะค่ะ คาดว่าน่าจะประมาณไตรมาสที่ 2 ของปีหน้าอย่างเร็วนะคะ ที่เราจะได้มีโอกาสใช้วัคซีน ถ้าหากว่าเป็นไปได้หรือว่าถ้าอย่างช้าเลยเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีหน้าเลยนะคะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ